สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเลนนี่นะคะก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ และนี่นะคะเบื้องหลังของเรานะคะ ก็เป็นบรรยากาศหน้างานจริงนะคะ ที่ทางของโครงการของเรานะคะ ได้มานำเครื่องจักรนะคะตระกูล XCMG ทั้งหมดเลยนะคะ มาสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองค่ะ และนี่นะคะคือเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมโครงการนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งครับ ผมสุวัฒน์ อักษรชัยครับ ผู้จัดการโครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองครับผม
ค่ะ และอันนี้นะคะเรนนี่ทราบมาว่าอ่างเก็บน้ำนี้ค่ะพี่กบมีจุดเด่นตรงที่เรานะคะ สร้างขึ้นมาตามแนวพระราชดำริเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นโครงการตามพระราชดำริครับ
อันนี้สร้างขึ้นเพื่ออะไรบ้างคะ
โครงการอ่างอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองนะฮะ ถูกสร้างขึ้นมาตามพระราชดำริเนี่ยเพราะลด ลดผลกระทบของชาวบ้านของชาวอำเภอบางสะพานที่น้ำท่วมบ่อยมาก่อน
อื
เรียกง่ายๆก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อ
ม
ป้องกันอุทกภัย และเก็บกักน้ำใช้ในยามหน้าแล้ง
โครงการนี้ค่ะพี่กบมีพื้นที่เท่าไหร่คะแล้วก็ความจุของอ่างที่เรากำลังจะใช้เครื่องจักร XCMG สร้างเนี่ยค่ะ ความจุที่เท่าไหร่คะ
ความจุอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้าสิบ ล้านนะครับ ลูกบาศก์เมตร
ก็คือรอบๆนี้เลยใช่ไหมคะพื้นที่
ใช่ด้านหลังเราเนี่ยฮะตามภูเขาตามที่เราเห็นด้านหลังนะฮะตามพวกนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมหมดเลยนะครับ
แล้วคงระยะเวลาของโครงการที่เราสร้างเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ประมาณห้าปี
ห้าปีอันนี้เราเริ่มมาแล้วกี่ปีคะพี่กบ
อืม เริ่มมาแล้วประมาณสามปี
สามปีเพราะฉะนั้นจะแล้วเสร็จในอีกประมาณไม่เกินปีหกหก
อืม ปี หกอ่าใช่หกหกครับ
อ๋อเครื่องจักรที่นำมาใช้ในโครงการที่มันสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ขนาดนี้ค่ะใช้เครื่องจักรของเราเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
ใช้เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ได้คะในโครงการ
พูด พูดง่ายๆถ้าเป็นเครื่องจักรหนักเนี่ยเป็นของ XCMG หมดเลย นะฮะ
อืมมีประเภทไหนบ้างคะ
ก็ตั้งแต่รถขุดนะฮะรถขุด รถแทรกเตอร์รถเกรดรถบดแล้วก็อยู่ข้างหลังเรารถชิปฟู้ด
อื
นะฮะพวกนี้จะเป็นของ
ม
XCMG ทั้งนั้นเลย
แอบเห็นรถขุดที่ตามกระจายอยู่ตามแต่ละพื้นที่อะค่ะอันนี้ก็คือใช้เป็นตัวที่มีขนาดมากกว่า ยี่สิบ ตันขึ้นไป
ใช่ครับ
เลยใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะสภาพนั่ง
ใช่ใช่ หนึ่งเลยอ่ะเราทำงานในในในพื้นที่ area ที่เราทำงานเนี่ยมันเป็นภูเขาซึ่งมันจะต้องมีหิน
อื
นะฮะมีหินมีดินดานอะไรต่างๆซึ่งถ้าเกิดผมมาเลือกใช้ขนาดยี่สิบตันโดยทั่วไปเนี่ย
ม
เอ่อ product ที่เราตั้งไว้ในแต่ละเดือนมันจะไม่สามารถทำงานได้ตาม product ที่กรมชลประทานต้องการ
อื
เพราะฉะนั้นเครื่องจักรที่เราต้องเลือกใช้ให้มัน
ม
match กับไอ้หน้างานแล้วก็งานหน้างานต่างๆเนี่ย ผมว่ามันต้องขยับขึ้นเป็นไซส์ใหญ่ อย่างเช่นสามศูนย์ห้า
อืม ค่ะ
หรือใหญ่กว่านั้นก็ที่มีอยู่ก็จะเป็น สามเจ็ดศูนย์
อืม ก็คือนำเป็นรถขุดที่ไซส์ใหญ่เข้ามาเลยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเร่งการดำเนินการให้เร็วทันท่วงทีด้วย
ใช่
แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานก็จะได้คุ้มเลยนะคะแล้วก็แอบเห็นมีรถตัวด้านหลังนี้ค่ะ
ใช่
อยากจะทราบว่ารถตัวนี้ค่ะ มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่กบ
รถคันนี้นะฮะ มันสามารถทำงานได้หลายได้หลายหลายอย่างหน้าที่หลายอย่างหน้าที่ของมันอยู่ในตัวของมันเองนะครับ อย่างอย่างเห็นเนี่ยก็คือมีใบมีดนะครับสำหรับไว้ดันดินล้มกองที่อยู่ด้านหลังของน้อง
อืม
แล้วก็จะบดอัดไปเลยทีเดียว
อ๋อ ก็คือได้ทั้งดันได้ทั้งบดอัดแน่นความควบแน่นของดิน
มัน อ่า ใช่
และนี่และนี่แอบเห็นตรงนี้คือเป็นท่อที่สามารถพ่นน้ำได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เราจะมีเติมการเติมน้ำเข้าไป แล้วก็สมมติว่าเราวันไหนที่เรามีแดดแรงๆมากๆรดน้ำยังไม่ทันหรืออะไรแบบนี้รถคันนี้ก็สามารถดันปูดินไปเลย แล้วก็พ่นน้ำให้เพิ่มความชื้นของดิน แล้วก็ล้อล้อของมันก็สามารถเหยียบอัดเข้าไปเลยทีเดียว
อืม
พูดง่ายๆ ดันแทรกเตอร์ได้ แทนรถน้ำได้บดอัดได้อะไรพวกนี้
ได้ถือว่าครบจบในคันเดียวเลย แล้วก็ได้ข่าวว่ารถคันนี้มีเพียงไม่ไม่กี่คันในในของเครื่องจักรในประเทศถูกต้องไหมคะที่
ใช่ ใช่ครับอยู่ที่ผมนี่สามคัน
อืมนำมาที่นี่แล้วสามคันถือว่าเป็นรุ่นที่พิเศษมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรนนี่ขอขอบคุณพี่กบมากนะคะ ที่มาเป็นเกสนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับหน้างานของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันค่ะว่าภาพงานในอนาคตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สร้างโดยเครื่องจักร XCMG ของเรานะคะ ที่อ่างเก็บน้ำบ้านไทรทองนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะ บ๊ายบาย